ทำไมต้องเลือกดอกอ้อเป็นนางเอก หรือว่าต้องมาร้องเพลงด้วยกันตลอด หรือว่าคนพยายามจับให้พี่อะจิ้นกัน
คือจริงๆแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณคุณครูสลาคุณวุฒินะครับที่พี่สอนกับน้องอ้อได้เข้ามาร่วมงานกันนี่คือคุณครูสลาคุณวุฒินะ
ครับ
อัลบั้มแรกๆเลยหนุ่มบ้านเฮาสาวโรงงาน เคยเคยเคยได้ยินคุณครูบอกว่า สอนกับน้องอ้อเนี่ยเป็นลายหมอลำเหมือนกันร้องหมอลำเก่งเหมือนกันแล้วก็เสียงก็จะประมาณออกหมอลำออกบ้านๆสไตล์บ้านๆก็เลยอยากให้ร้องคู่กันแล้วก็อันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพลงด้วยนะครับที่ออกอัลบั้ม ชุดเมื่อก่อนเป็นอัลบั้มเนาะ
ใช่
หนุ่มบ้านเฮาสาวโรงงานประสบความสำเร็จ
ใช่
ก็เลยมีงานเพลงต่อ
ครับ
มันคืออัลบั้มพอปันกันงานเพลงที่ดังก็คือฟ้ามืดบดลครับอันนี้ก็โด่งดังไปอีกแล้วก็ยังมีเอาน้องกันตองเข้ามาร่วมอีก
ครับ
นั่นก็คืองานเพลงในอัลบั้ม มันม่วนแซบหนึ่งคืองานเพลงไปถอนคำสาบานอันนี้สามคนร้องด้วยกันดังมาก
ใช่อันนี้ดังมาก
ดนตรีโดยท่านอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ครับ
ครับแล้วก็มี
ผัวเก่าเมียอะไร
ใช่ฮะแล้วก็
เออ
พี่สอนก็มาออกงานเพลงผัวเก่า แล้วก็ให้การตอบรับจนน้องอ้อได้มาแก้เมียเก่า
เมียเก่าอีก
ครับก็พี่น้องก็ให้การตอบรับนี่แหละสาเหตุที่ที่ได้คู่กันเพราะว่าออกเพลงแล้วพี่น้องให้การตอบรับอย่างดีก็เลยมีผลงานนี้ต้องขอบคุณแฟนเพลงด้วย
ครับ ไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ่าก็
อุ้ยทำไมมีเอ่ย
<laughs> ก็ไม่ตอนนี้เลิกกันไปแล้วแหละเป็นผัวเก่าเมียเก่าแล้ว
หยอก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 
<laughs> นะครับผมฝากด้วยนะครับทั้งอัลบั้มเก่าๆและอัลบั้มและงานเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ปนถ้วยเก่ามือไหนเสน้องโปรเจกต์คนอัวผัวเมียละครสั้นสามารถติดตามแล้วเข้าไปฟังได้แล้วที่ช่อง Youtube แกมมี่โกนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมมาครับ